คนเราคิดแบบนางงามในชีวิตจริงได้ไหม โอเคเราก็ ผ่านไป3 EP แล้วเนอะ เราก็ เลยคุยกันไปเยอะเรื่องนางงามที่แล้วดูนางงามเสร็จแล้วมาย้อนดูตัวว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาสิ่งที่นางงามเป็นเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงกับเราได้ยังไงคำตอบคือ 100% เพราะว่าถ้าเกิดเทียบเคียงกันนะนางงามก็คือบทบาทหนึ่งหน้าที่หนึ่งตำแหน่งหนึ่งในงานของเขาในฐานะนางงามเพราะฉะนั้นนางงามที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคิดอะไรบ้างเราก็เอาสิ่งที่นางงามคิด ในฐานะนางงามและประสบความสำเร็จแหละมาใช้กับชีวิตเรากับหน้าที่การงานของเราเช่นกันกับการดำเนินชีวิตของเราเช่นกัน นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนาะ คนที่ชนะได้มงกุฎนางงามคือมีความมุ่งมั่น ปักหมุดตั้งใจเราก็เอาสิ่งที่นางงามเป็นน่ะความมุ่งมั่นตั้งใจมาใช้กับชีวิตเราว่าเราต้องมีเป้าหมายนะ วางแผนมีเป้าหมายชัดเจนฝันให้ไกลไปให้ถึงอะไรประมาณนี้มันเทียบเคียงกันได้ 100% เพราะนี่มันคือหน้าที่ เหมือนกัน คนธรรมดาเหรอที่ไม่ได้เป็นนางงามคิดแบบนางงามได้ไหมได้สิ นางงามคิดอะไรบ้างนางงามคิดว่าหนึ่งฉันต้องมั่นใจในตัวเองฉันรักตัวเองฉันเชื่อมั่นในตัวเองคนธรรมดาถ้าคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้คุณต้องเชื่อมั่นตัวเองป่ะถูกก็ต้องยอมรับตัวเองต้องเชื่อความสามารถตัวเองเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นนางงามคิดอะไรคุณถอดรหัสนางงามออกมาแล้วก็เอามาใช้กับชีวิตตัวเองได้หมดเลย นางงามหุ่นดีเนาะนางงามหุ่นดีเพราะนางงามทำอะไรมีวินัย มีตารางชีวิตมีเป้าหมายเอาคุณเอามาใช้ดิคุณก็เอานางงามคุณมีวินัยกับแบบเหมือนนางงามคุณมีเป้าหมายชัดเจนเหมือนนางงามคุณมีตารางชีวิตเหมือนนางคุณก็จะหุ่นดีคุณก็จะสวยคุณก็จะสำเร็จเหมือนกัน สวยไม่สวยเอาอะไรมาตัดสิน ผู้หญิงบางคนน่ะไม่ได้สวยเลยถ้าเอาเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอกนะแต่ความคิดน่ะโคตรสวย ก็สวยขึ้นมาได้ มีผู้หญิงหลายคนในสังคมที่ไม่ได้หน้าตาสวยตามพิมพ์นิยมเลยแต่ปัจจุบันเป็นไอดอลของใครหลายๆคน นะผมยกตัวอย่างได้ไหม ขออนุญาตแล้วกันเนาะขออนุญาตคุณโอปออย่างเงี้ย เมื่อก่อนเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยเธอก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่ขี้เหร่ด้วยซ้ำไป แต่เป็นเพราะความคิดความยอมรับในตัวเองความรักในตัวเองจึงทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่สวยในปัจจุบันและเป็นไอดอลของใครหลายคน นางงามอย่างใครที่ไม่สวยเอาง่ายๆเนาะมีหลายคนก็บอกอย่างน้องนิ้งโสภิดาอย่างเงี้ย ก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้หญิงสวยมาตั้งแต่เกิด แต่นิ้งก็บอกว่าแต่ฉันก็เชื่อมั่นว่าฉันเป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันสวยในที่สุดนิ้งก็คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand และ10คนสุดท้าย Miss Universe 2018 เพราะฉะนั้นคำว่าสวยไม่สวยไม่มีใครมาตัดสินครับนอกจากเราที่จะบอกตัวเองว่าฉันสวยงั้นถ้าผู้หญิงทั่วไปเชื่อว่าฉันสวยจากภายใน คุณก็สวยได้เสมอครับ เรื่องนี้กูรู้นะครับเดี๋ยว guru จะบอกให้ คืออย่างนี้ โลกสวยกับ ยอมรับความจริงหรือคิดบวกคนละอันกันนะ คือเวลาเราคิดอะไรดีๆเนี่ยคนชอบบอกว่าโหยโลกสวย พวกโลกสวยเนี่ยนะครับพูดไปเลยว่าคนที่บอกว่านิยามว่าจะนิยามว่าเป็นคนโลกสวยคือคนที่ไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงเช่นลูกค้าโทรมาด่า ลูกค้าโทรมา complain เพื่อนบอกเฮ้ยอย่าคิดมากลูกค้าให้พร อันเนี้ยโลกสวย คนที่คิดบวกจะบอกเลยว่ามึงเขาไม่ได้ ให้พรเขาด่ามึงจริงๆนั่นแหละแต่ข้อดีของการโดนด่าหรือการที่ลูกค้า complain หรือร้องเรียนคืออะไรอันนี้คือคิดบวกนะเพราะฉะนั้นคนที่คิดบวกคือคนยอมรับความจริงแล้วก็เลือกมองด้านดีแล้วก็แก้ไขแล้วก็เดินหน้าต่อไปแต่ไอ้พวกที่โลกสวยเนี่ยมันจะไม่ยอมรับความจริงและบิดเบือนความจริงแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ได้แก้ปัญหาด้วยใช่ป่ะตัวอย่างง่ายๆเนาะเฮ้ยลูกค้าเขาไม่ได้ด่ามึงให้พรคิดซะว่าเขาให้พรนะเอาแค่ว่าแต่ปัญหาไม่ได้แก้ไขไงแค่เรารู้สึกว่า จบไป มันก็ไม่ได้ดีขึ้นถูกป่ะ ต่างกันยังไงระหว่างนางงามกับคนทั่วไปคำตอบคือไม่ต่างนะ สิ่งที่ทั้งสองคนต้องมีเหมือนกันก็คือรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองครับ คนเป็นนางงาม ก็ต้องรู้ว่าหน้าที่นางงามก็ต้องการอะไรอ่ะเป็นนางงามต้องทำอะไรเป็นนางงามก็ต้องแต่งตัวสวย เป็นตัวอย่างที่ดี ยิ้มสวย มนุษยสัมพันธ์ดี มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูป happy กับการที่ต้องเจอคน happy กับการเป็นตัวแทนของประเทศนางงามต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองครับว่าองค์กรเนี่ยเขาต้องการอะไรจากคุณแล้วก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ นะครับโดยไม่รู้สึกว่า ไม่ชอบอะไรในความเป็นนางงามเลยเพราะนี่คือหน้าที่ที่คุณต้องทำคนทั่วไปอ่ะคนทั่วไปคุณก็เป็นคนที่มีหน้าที่ใช่ปะหน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่ลูกหน้าที่ของคุณในบริษัทในองค์กรคุณก็ต้องทำตามหน้าที่ของคุณที่บริษัทอยากให้ทำนั้นทุกหน้าที่ทุกคนในโลกใบนี้มันมีหน้าที่ของตัวเองครับนางงามและคนธรรมดาก็สรุปคือเหมือนกันครับเพราะทุกคนมีบทบาทมีหน้าที่ที่ต้องทำให้ถูกต้องตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมาเหมือนกัน โดยสรุปแล้วนะครับอยากบอกว่าคนทุกคนเป็นนางงามในชีวิตจริงได้ครับถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานได้ถูกต้องตามหน้าที่ตามความรับผิดชอบที่ได้รับมานะครับเพราะนางงามก็มีหน้าที่ของเขาถ้าเราอยากเป็นคนคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นนางงามเราก็ต้องทำตามหน้าที่ทำตามหน้าที่ของเราให้ สมบูรณ์สวยงามถูกต้องประสบความสำเร็จที่สุดคุณก็เป็นนางงามในชีวิตจริงได้ครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาหรือมีคำถามค้างคาใจและอยากได้คำตอบนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมี guru มาตอบให้ครับ แล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามครับ เราจะได้พบกับคำถามคำตอบที่คุณอยากได้ครับ